สวัสดีค่ะ วันนี้บิวมีรถ Isuzu Mu-x มานำเสนอนะคะสำหรับใครที่อยากได้ Isuzu Mu-x อยู่นะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าราคาดีมากๆนะคะ และโครงสร้างเดิม 100% ใหม่ทั้งภายในภายนอกเลยค่ะ สวยมากๆ และจัดยอดได้เต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ และถ้าใครนะคะอยากดูรายละเอียดรอบๆตัวรถภายในตัวรถนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วย เดี๋ยวบิวจะสตาร์ทรถให้พี่ๆดูการเปิดห้องเครื่องให้พี่ๆดูด้วยนะคะถ้าใครอยากจะโทรมาจับมาจองก็โทรมาได้เลยที่เบอร์ 0929241734 นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้พี่แอดไลน์มาส่งเอกสารให้บิวดูก่อนได้เลยนะจ๊ะ มาเริ่มกันจากด้านหน้านะคะ คันนี้นะคะได้เป็นตัว Isuzu Mu-x เครื่อง 1,900 ตัว Active ปี 2020 ค่ะ มือเดียวป้ายแดงไมล์เพียงแค่ 92,000 โลเท่านั้นเลยนะคะ ไมล์น้อยมากๆและสภาพโคตรดี จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วย คันนี้ไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ Daytime LED มีมาให้นะ กระจังหน้าเป็น piano black สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ใครที่ชอบนะคะ มาจัดไปได้เลยเหลี่ยมมุมชัดๆนะคะ รถไม่มีชนหนักจมน้ำมาแน่นอน 100% ล้อแม็กอลอยแท้เดิมจากโรงงานค่ะ คันนี้ได้ยางปี 24 ทั้ง 4 เส้นด้วยนะ นี่เลย เดี๋ยวให้ดูนี่ค่ะ ยังคุ้มเลยค่ะ ใครที่ได้ไปนะคะ คุ้มสุดๆ ไฟเลี้ยวกระจกข้างมีมาให้ค่ะ บันไดมีมาให้พร้อมใช้นะคะ ภายในก็สวยๆแบบนี้เลย เบาะเป็นเบาะผ้าค่ะ เบาะผ้าทรงสปอร์ตด้วยนะคะ ไม่อมความร้อนไม่ขาดไม่ยับนะคะ สภาพดีมากๆพวงมาลัยมีแอร์แบ็กให้นะคะแอร์แบ็กมีให้คู่หน้าเลยค่ะ กระจกนะคะปรับไฟฟ้า กระจกฝั่งคนขับก็ปรับออโต้นะคะ แล้วก็ปรับกระจกได้แต่ว่าพี่ขาต้องใช้มือดันออกไปนะ นี่เลยน็อตเดิมๆค่ะ ฝาประตูไม่เคยโดนถอดนะคะ นี่ค่ะ รถสวยมากๆนะ เดี๋ยวบิวจะสตาร์ทรถให้พี่ๆดูกันนะคะ นี่ค่ะ สตาร์ททีเดียวติด เดี๋ยวขอปิดประตูแป๊บหนึ่ง สตาร์ททีเดียวติดนะคะ แล้วก็ไมล์อยู่แค่ 92,000 โลเท่านั้นไม่มีไฟโชว์เลยค่ะ สวยๆเลยคันนี้นะคะ วิทยุเดิมแท้จากศูนย์ค่ะ เชื่อมต่อ USB ได้ AUX ได้นะคะ และสามารถใช้คำสั่งเสียงได้ด้วยนะ คันนี้นะคะ ใส่แผ่นดิสได้นะ FM AM ได้หมดเลยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธด้วยได้ด้วยนะเนี่ย ใช้โทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็เป็นแอร์อนาล็อกค่ะ เย็นฉ่ำเลยตอนนี้นะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ขับง่ายขับสบายแน่นอน มีระบบการลื่นไถลมาให้นะ แล้วก็นี่เลย ขับขึ้นเขาลงเขาได้ง่ายๆเลยนะคะ มี auto start ด้วยนะคะ เบรกโฮเบรกมือเป็นไฟฟ้านะ แล้วคอนโซลกลางคือสวยมากๆ ริ้วรอยการใช้งานไม่มีเลยนะคะ ไม่มีเลยค่ะ แม้แต่รอยเล็บก็ไม่มีนะพี่บอกเลยใครที่ได้ไปนะคะ คุ้มสุดๆเลยค่ะ ใครกำลังมองหาอยู่อย่าพลาดนะ ไฟใช้งานได้นะคะ ปกติเลย ไม่มีกระจกให้นะคะ นี่เนื่องจากเป็นตัวเริ่มต้นนะ ออปชั่นจะน้อยนิดนึงแต่ว่าราคาดีมากนะ ที่พักแขนหุ้มหนังให้ด้วยแล้ววางของได้อีกนะคะ ตรงนี้ก็วางขวดน้ำได้นะคะ แก้วน้ำเล็กๆวางได้ค่ะ ตรงนี้ก็วางของได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ ด้านหลังก็กว้างขวาง เดี๋ยวบิวจะพาไปดูนะคะ ใครที่สนใจนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ติดฟิล์มลามิน่าให้แล้วรอบคันด้วยนะ คันนี้พร้อมใช้สุดๆเลย ได้เป็นรถ7ที่นั่งราคาดีมากนะคะ มาเริ่มกันจากตรงนี้ก่อนเลยนะคะ มี power outlet ให้นะคะ สามารถเสียบแล้วก็เชื่อมชาร์จได้เลย แล้วก็วางของตรงนี้ได้ด้วย เบาะไม่มีขาดไม่มียับเลยค่ะ เบาะสภาพดีมากนะ เบาะกว้างนั่งสบายค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะไซส์ไหนนะคะ นั่งได้สบายแล้ว ไม่แคบนะคะ กว้างขวางมากนะ แล้วก็สามารถนะคะ พับเบาะได้แบบนี้ ใช้มือเดียวพับเบาะได้เลย แบบนี้ค่ะ แล้วสามารถขึ้นไปนั่งแถวที่3ได้นะคะ ถ้าไม่ใช้งานนะคะ สามารถปรับพับแบบเป็น180องศาแบบนี้ได้เลย วางของได้อีกเยอะค่ะ สวยๆเลยคันนี้นะคะ สบายมากๆนะ มีปรับอุณหภูมิแอร์ให้ด้วยนะคะ คือนั่งตรงไหนก็โดนแอร์แน่นอนค่ะ แอร์มีให้ทุกจุด สภาพดีสุดๆ ไฟท้ายสมบูรณ์ค่ะ ไฟท้ายไม่มีแตกนะคะ แล้วก็เป็น LED ด้วยสวยๆแบบนี้เลยนะ โลโก้อะไรก็อยู่ครบนะคะ พูดถึงคันนี้สวยมากๆนะคะ น็อตไม่มีไขเลยค่ะ สวยมาก โครงสร้างเดิมๆนะคะ นี่ค่ะ ไม่มีชนท้ายชนหนักมาแน่นอน 100% ตรงนี้สามารถเชื่อมต่อ power outlet ได้อีกนะคะ มีไฟให้ด้วย นี่เลย เครื่องมือแม่แรงมีมาให้นะคะ นี่ รอยวิศวกร QC โรงงานแต้มสียังอยู่หมดนะ โครงสร้างเดิมมากๆนะคะ บอกเลยว่าคุ้มนะคะ คุ้มสุดๆ กว้างขวางนั่งสบายมากๆ นี่เลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ รีบโทรหาบิวได้เลยที่เบอร์ 0929241734 โทรมาจองก่อนได้นะ ใครจองผ่านคลิปนี้บิวให้จองแค่ 1,000 บาทเท่านั้น จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะ บิวฟรีให้ทุกค่าใช้จ่ายเลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้โคตรสวย จัดไฟแนนซ์ง่ายด้วยนะ ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เดี๋ยวรอดูเลย เดี๋ยวบิวเปิดห้องเครื่องให้ดูว่าคันนี้นะคะ รถเดิมไม่เดิมมีโดนชนมาไหมนะ เดี๋ยวรอดูได้เลยค่ะ มาดูกันต่อที่ห้องเครื่องนะคะ เริ่มกันจากหัวน็อตตรงนี้เลยนะ เสียงดังนิดนึง น็อตไม่มีโดนไขนะคะ คานซ้ายขวาคานหน้าสมบูรณ์หมดนะ น็อตไม่ไขค่ะ แผ่นเพจสมบูรณ์นะคะ นี่เลย ส่องให้เห็นกันแบบนี้เลย นี่ค่ะ น็อตฝากระโปรงยังไม่เคยโดนไขเลยนะคะ รอยมาร์ควิศวกรโรงงานอยู่หมด นี่ค่ะ น็อตห้องเครื่องไม่เคยโดนไข มีแต่คราบสกปรกนะคะน็อตไม่มีไขค่ะ นี่เลย เครื่องยนต์เดิมๆไม่มีน้ำมันเยิ้มนะคะ ไม่มีสนิม เครื่องยนต์แห้งสนิทเลย สำหรับคันนี้นะคะ Isuzu Mu-x เครื่อง 1,900 ตัว Active ปี 2020 นะ บิวให้ราคาพี่เพียงแค่ 859,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่อยากได้นะคะ จัดยอดเต็มฟรีดาวน์รีบโทรมาเลยนะ เพราะว่าคันนี้นะคะ ถ้าเครดิตดีจัดยอดได้เต็มเลยค่ะ ฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนเพียงแค่ 16,000 17,000 เท่านั้นนะ แล้วแต่ว่าพี่จะได้ดอกเบี้ยตัวไหนนะคะ สามารถยื่นขอดอกเบี้ยพิเศษได้นะ ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะ และพิเศษนะคะ ตอนนี้สำหรับลูกค้าที่มีเครดิตนะคะ ไม่ว่าจะเครดิตอะไรก็แล้วแต่ ลองทักมาปรึกษาบิวได้นะ เพราะว่ามีโปรโมชั่นนะคะ ใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยนะคะ ไม่ต้องยื่นเอกสารใด ๆ ให้ยุ่งยากนะ แล้วก็ไม่ต้องค้ำไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องลงตรวจสอบด้วย อาชีพอะไรก็ออกกับบิวได้บิวสามารถยื่นขอสินเชื่อให้พี่ได้นะคะ 15 นาทีรู้ผลเลย ใครที่สนใจก็รีบติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 0929241734 เบอร์นี้แอดไลน์ได้ แอดไลน์มาส่งเอกสารให้บิวดูก่อนเบื้องต้นได้นะคะ สามารถสอบถามกันก่อนได้เลย ถ้าสนใจจริงๆ ก็ค่อยจับค่อยจองกันนะคะ เดี๋ยววันนี้บิวขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ถ้าบิวมีรถสวยๆ ดีๆ อีกนะ บิวจะมานำเสนอให้พี่ดูเป็นที่นี่ที่แรกเลย ฝากติดตามกันด้วย วันนี้บิวขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ